ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Star Wars The Old Republic ครับ ความเดิมตอนที่แล้ว เรเวนวางแผนจะใช้อาวุธบนดาวยาวินโฟฆ่าทุกชีวิตบนดาวเพื่อเพิ่มพลังให้กับ Emperor เพื่อที่เขาจะได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เรเวนจะได้ฆ่าเขาให้สิ้นซาก แต่ซินดาก็ร่วมมือกับทั้งซิธ เจได และชาวแมนดาลอร์ขัดขวางไว้ได้ทำให้ปัญหาของเรเวนจบไป แต่ถึงแม้แผนของเรเวนจะไม่ได้ผล Emperor ก็ยังฟื้นขึ้นมาอยู่ดี หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป วันหนึ่งระหว่างที่ซินดาเดินทางในจักรวาลตามปกติของเธอ เธอก็ได้รับการติดต่อฉุกเฉินมาจากลาน่าเบนิโค เธอตามเรื่อง Emperor จนรู้ว่าจิตของเขาอยู่ที่ดาวไซออส ทำให้ทหาร Empire ทั้งหมดถูกควบคุมกันหมดและเริ่มฆ่ากันเอง ลาน่าเลยติดต่อขอความช่วยเหลือ ทำให้ซินดารีบเดินทางไปที่ดาวไซออสด้วย ซึ่งตอนที่เธอมาถึงทุกอย่างก็เละไปหมดแล้ว ทำให้เธอต้องสู้กับทั้งทหารของ Empire และ Republic ที่ถูก Emperor ควบคุม แต่ก็ได้ลาน่าตามมาสมทบ เธอบอกว่าเธอฝึกฝนจิตใจตั้งแต่เรื่องเลเว่นที่ดาวยาวินโฟ ตอนนี้เธอร่วมงานกับ Agent เรนจากหน่วยข่าวกรอง และเหตุผลที่เจไดกับ Republic ไม่อยู่ที่นี่ด้วย ก็เพราะว่าเทลอนเจอข้อมูลว่า Emperor อยู่ที่นี่เหมือนกัน ส่วนเป้าหมายของ Emperor ก็น่าจะเป็นการทำให้ผู้คนฆ่ากันเองเพื่อเพิ่มพลังให้เขา ยิ่งเขามีพลังมากขึ้น เขาก็ยิ่งควบคุมกลุ่มคนได้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็คงจะจบที่ฆ่ากันเองจนตายหมดดาว แต่เพราะลาน่าเป็นคนควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ทำให้เธอถูกเรียกไปที่อื่น ซินดาเลยต้องร่วมงานกับ Agent เลนไปก่อน ซึ่งเขาเสนอให้หาทางปิดคลังแสงให้ได้ พวกที่ถูกควบคุมจะได้ไม่มีอาวุธใช้ แต่หลังจากทำสำเร็จ Emperor ก็ส่ง Jedi Master เซอร์โลมา ซึ่งเธอก็พยายามต่อต้านการควบคุมจนสลบไป หลังจากนั้นซินดาก็ไปปิดปืนต่อต้านอากาศยานต่อเพื่อให้มีคนตายน้อยลง และได้เจอกับเทรอนที่ไม่ถูกควบคุม เขาอธิบายว่าในร่างกายของเขามีอุปกรณ์ปรับแต่งอยู่เพื่อให้ตัวเองทำภารกิจได้ดีขึ้น ตอนที่เขากำลังจะถูกควบคุม เขาก็เลยสั่งให้อุปกรณ์พวกนั้น overload อุปกรณ์ในตัวพังไปครึ่งหนึ่งเห็นจะได้ทำให้เขามีอาการปวดหัวหน่อย แต่ก็ไม่ถูกควบคุม พอเทรอนบอกแบบนั้น พวกเธอเลยลองช็อตไฟฟ้าใส่ทหารที่ถูกควบคุมอยู่จนสลบไป หลังจากที่พวกเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าพวกเขาเองก็หลุดจากการควบคุมเหมือนกัน แต่ Chancellor ซาเลสก็ติดต่อเทรอนมาต่อว่าเขา เพราะเทรอนรายงานไว้ว่าเขาเจอโอกาสที่จะโจมตี Empire ได้ ฝ่าย Republic ถึงได้ส่งคนเข้ามา แต่สถานการณ์บนไซออสกลับยุ่งไปหมด ตอนนี้ซาเลสเลยคิดจะใช้ความวุ่นวายบนไซออสที่ Empire กำลังเจอเป็นความได้เปรียบ และส่งกองยานเข้ามาโจมตีเพิ่ม โดยไม่รู้เลยว่าซินด้าก็ยืนฟังอยู่แถวนั้นแหละครับ หลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อและได้เห็นการติดต่อกันระหว่าง Agent เลนกับซาเลสโดยบังเอิญทำให้รู้ว่า Agent เลนเป็นคนทรยศ ซึ่งเขาพยายามเตือนไม่ให้ Republic ส่งคนเข้ามาเพิ่ม เพราะการส่งคนเข้ามามีแต่จะทำให้ Emperor แข็งแกร่งขึ้น แต่ซาเลสไม่สนใจ พอเรนรู้ตัวว่าถูกซินดราเห็น เขาก็บอกว่าเขามีแผนที่จะหยุด Emperor ได้ชั่วคราว และต้องการให้ซินดราช่วย ทั้งคู่และยังร่วมมือกันต่อ ซึ่งแผนก็คือการใช้อุปกรณ์ช็อตคนที่ถูกควบคุมในวงกว้าง ระหว่างทางซินดราได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโมโนไลท์ซึ่งลาน่าบอกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการทดลองของซิดพวกมันแข็งแกร่งจนแทบไม่มีใครฆ่ามันได้ ส่วนตัวที่ซินดราเพิ่งต่อสู้ไปนั่นคือตัวที่เล็กและอ่อนแอที่สุดแล้ว การที่พวกมันโผล่มาทั่วไปหมดแปลว่า Emperor มีพลังเยอะมากขึ้น หลังจากที่ซินดราฆ่าโมโนไลท์ได้จริงๆ Agent เรนก็เข้ามาบอกว่าแผนของเขาล่มไปแล้ว เพราะอุปกรณ์ที่เขาตั้งใจจะใช้ดันถูกโมโนไลท์ตัวอื่นทำลายไป แต่ลาน่าก็ติดต่อหาเรนเพื่อถามสถานการณ์
Agent report.
It won't work, Minister. I failed.
Agent, don't you have something else to say? Speak, or I will.
Minister Beniko, I place myself at your mercy.
Well, spit it out, Agent. We haven't all day.
I don't work for you. I answer to the Supreme Chancellor of the Republic. I'm sorry.
Sorry. You're sorry. I want him executed. Now.
Clean up your own messes, Lana.
Very well.
ลาน่ามีแผนที่ดีกว่าแต่ก็เสี่ยงกว่า เธอบอกว่าตอนนี้เกิดการต่อสู้ขึ้นทั้งดาวไซออส แต่คงเพราะ Emperor ยังมีพลังไม่มากนัก เขาเลยควบคุมคนได้แค่บางส่วน และคนส่วนใหญ่ที่ถูกควบคุมก็กระจุกกันอยู่บริเวณที่ซินด้าอยู่ ซึ่งลาน่าเดาว่า Emperor น่าจะกลัวสิ่งที่ซินด้าจะทำเลยพยายามขัดแข้งขัดขา และแผนของลาน่าก็คือซินด้าต้องหยุดการฆ่าฟันโดยการล่อให้คนของ Emperor ทั้งหมดตามมาฆ่าซินด้าให้ได้ และต้องเป็นในฐานเท่านั้นเพราะแผนต่อมาของเธอก็คือพอ Emperor ส่งคนทั้งหมดมาตามล่าซินดา ลาน่ากับเทรอนก็จะใช้อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าขนาดใหญ่ทำให้ Emperor เสียกำลังคนไปเกือบทั้งหมด และความวุ่นวายนี้ก็จะจบลง
Hear me, Vicious. All your airs of immeasurable power, yet all I see is the manipulation of the weak-minded, the slaughter of the infirm. You conveniently avoid the true challenge, the one you cannot match wills with, the one you cannot hope to strike down. Come and be tested. I think that did it.
แล้วซินด้าก็ขึ้นมาพบกับเทรอนที่กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่บนดาดฟ้า เขาปรับให้ไฟฟ้าแรงขณะที่โดนช็อตแต่ไม่ถึงตายแค่สลบไป และตั้งเกราะป้องกันเพื่อให้เขากับซินด้าไม่โดนไปด้วย แต่คงเพราะเจไดมาสเตอร์เซอร์โลเป็นร่างที่มีพลังแข็งแกร่งทำให้ไฟฟ้าช็อตไม่ถึงตัวเธอ
This one was closest, took the biggest hit. Still alive. We did it. Let's just hope we got all of them. We should call Lana now, see if she has a plan for what's next.
I have a better idea.
Master Suro. No.
Watching you believe you had a chance, it's amused me. Now this whole charade is pathetic. Now, how do you wish to die? In combat or on your knees? Go away, little Sith. This has nothing to do with your friends. This is you and I.
All right, Emperor. Let's get this over with.
หลังเอาชนะมาสเตอร์เซอร์โลได้ เธอก็หลุดจากการควบคุม และโทษตัวเองที่ฆ่าคนไปมากมาย สภาพจิตใจของเธอแทบพังเพราะความรู้สึกผิด เทรอนเลยอยากให้เซอร์โลกลับไปหาเจไดเพื่อฟื้นฟูจิตใจ ขณะที่ลาน่ามองว่าพวกเธอสามารถศึกษาพลังของ Emperor ผ่านร่างของมาสเตอร์เซอร์โลได้ แต่ซินดราก็ปล่อยให้เธอกลับไปกับเทรอน ซึ่งลาน่าก็ดูจะไม่พอใจเท่าไหร่ หลังจากนั้นดาร์ธมาก็ติดต่อหาซินดาแต่สัญญาณขาดหาย และเธอก็ได้คุยกับเสียงของ Emperor ซึ่งเขาขู่จะฆ่าทุกชีวิตบนไซออส เมื่อถึงเวลานั้นเขาอยากให้ซินดาเป็นผู้รอดชีวิต เพื่อให้เห็นว่าเธอไม่สามารถขัดขวางเขาได้เลย หลังจากจบเรื่องซินดาก็กลับออกมาจากไซออส แต่ระหว่างที่เธออยู่บนฐานในอวกาศ เธอก็พบว่าสิ่งที่ Emperor พูดไม่ใช่แค่คำขู่ ทั้งซินดาและลาน่าเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับไซออส และดูลาน่าจะเครียดมาก เหมือนเธอโทษว่ามันเป็นความผิดของเธอ ทำให้ซินดาเป็นห่วง แต่นี่คือทั้งหมดที่พวกเธอทำได้ คนที่รอดชีวิตก่อนหน้านี้ถูกอพยพออกมาจากดาว ส่วนใครที่ออกมาไม่ทัน ก็ตายกันหมดครับ เหมือนที่ Emperor บอกกับซินดาไว้ว่าเธอไม่สามารถขัดขวางเขาได้เลย และก่อนที่เราจะไปกันต่อครับ หลายคนอาจสงสัยอยู่ว่า Emperor เคยทำอะไรเอาไว้ ทำไมมันถึงได้ดูวุ่นวายเรื่องเยอะนัก ผมเลยจะขอพูดถึงที่มาที่ไปของ Emperor คนนี้ให้ฟังคร่าวๆครับ ย้อนกลับไปประมาณ 1,500 ปีก่อนเหตุการณ์ในเกมที่เราดูกันอยู่ เด็กชายสายพันธุ์ซิธชื่อเทเนเบรได้เกิดขึ้น เขาเป็นลูกชายของลอร์ดดราแมตกับสาวชาวไร่จนๆคนหนึ่ง ว่ากันว่าดวงตาของเขาเป็นสีดำมืด และไร้อารมณ์ความรู้สึกตั้งแต่ยังเป็นทารก ขณะที่ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงร้องไห้ สัตว์อื่นๆรอบตัวไม่กล้าเข้าใกล้เขา ตอนเขาอายุได้ 6 ขวบ พ่อเลี้ยงของเขาก็จับได้ว่าเทเนเบรไม่ใช่ลูกของเขา แต่เป็นลูกชู้ของภรรยา ทำให้เขาทะเลาะกันอย่างหนัก เทเนเบรจึงโมโห และใช้ Force หักคอพ่อเลี้ยงของตน และทรมานแม่ของเขาที่ทรยศครอบครัวตัวเองอยู่หลายเดือนก่อนจะฆ่าเธอทิ้ง และเริ่มไล่ฆ่าคนในหมู่บ้านไปทีละคน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปได้ 4 ปี เทเนเบรก็ยึดพื้นที่รอบๆหมู่บ้าน รวมถึงหมู่บ้านอื่นๆได้ทั้งหมด จนเกิดเป็นประเทศ ซึ่งคนที่อยู่ใต้อำนาจของเขา ก็มีทั้งคนที่ทำตามเพราะกลัว และคนที่ทำตามด้วยความภักดีจริงๆ เขาทั้งฆ่าและทรมานผู้คนนับพันตั้งแต่อายุได้ 10 ปี และยึดดาวทั้งดวงได้ตอนอายุ 13 ปี ทำให้ลอร์ดดาแมตพ่อแท้ๆของเขาได้ยินข่าวลือและกลับมาหา แต่เทเนเบก็กักขังวิญญาณพ่อของเขาเอาไว้เพื่อเป็นการทรมานมาอีกเป็นพันปี มากาแลกนอส ซึ่งเป็น Dark Lord of the Sith ของช่วงเวลานั้น เห็นถึงพลังและความสามารถของเขา จึงมอบยศและชื่อใหม่ให้ว่าลอร์ดวิชิเอตผู้ปกครองดาวเมดิแอส และเขาก็ยึดดาวนาเทมาได้อีกในเวลาต่อมา หลังจากที่นากาซาดาวพ่ายแพ้ในศึก Great Hyperspace War วิเชเอตก็หลอกให้ Sith Lord คนอื่นๆที่ยังรอดชีวิตจากสงคราม มารวมตัวกันที่ดาวนาเทมาเพื่อฆ่าล้างดาว และดูดกลืนพลังชีวิต เพื่อต่ออายุขัยให้ตัวเอง เพราะเขาต้องการความเป็นอมตะทำให้ดาวนาเทมามีสภาพอย่างที่เราเห็น ซึ่งพิธีกรรมนี้ทำให้เขากลายเป็นซิธที่ทรงพลังยิ่งกว่าซิธคนอื่นๆที่ว่าโหดในประวัติศาสตร์ อย่างทูลักฮอน นากาซาดาว และมากาแลกนอสซะอีก หลังจากนั้นเขาก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็น Emperor Vitiate แล้วพาซิธที่เหลือไปที่ดาวโดมันคาสเพื่อสร้าง Sith Empire ขึ้นมาใหม่ และขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นอาณาจักรซิธที่เราเห็นในเกมนี่แหละครับ แต่เพราะเป้าหมายสูงสุดของวิชิเอตคือการดูดกลืนพลังจากทุกชีวิตในจักรวาลทำให้เขากลายเป็นภัยต่อจักรวาลทั้งหมด เราเลยเห็นว่าต่อให้ Empire กับ Republic จะตีกันอยู่ แต่ถ้ามีเรื่องของ Emperor Vitiate โผล่ขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายจะช่วยกันรุมเหยียบทันที ซึ่งวิชิเอตไม่มีร่างที่แท้จริงครับ พิธีกรรมต่ออายุที่เขาทำไปทำให้เขากลายเป็นเหมือนพลังงานรูปแบบหนึ่ง และอาศัยการเข้าสิงร่างที่เขาต้องการแทนทำให้วิชิเอตที่เราเห็นในเนื้อเรื่องเจไดไม่ใช่เผ่าซิธแต่พอฆ่าเขาได้ เขาก็จะกลับเข้าสู่ร่างพลังงานอีกไม่ตายสักที จะว่าไปก็น่าสงสาร Sith Empire นะครับ ถูกปกครองโดย Emperor ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตั้ง 1,500 ปี จะไล่ลงจากตำแหน่งก็ไม่ลง แถมคิดแต่จะแดกอย่างเดียวไม่สนใจประชาชนอีกต่างหาก พูดแล้วก็น้ำตาจะไหลครับ ช่วง Old Republic นี่มันน่าเศร้าจริงๆ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ